EP 3 ก่อนที่จะเล่าเรื่องของใครเอา Bella ไปใส่ในต้นไม้ใช่ไหมทีนี้จะขอนอกเรื่องมาเล่าถึงเรื่อง Hand of Glory ก่อน หรือว่ามือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจริงๆ จะว่าไปพิธีกรรมเนี้ยมันเป็นแนวเชิงแบบซาตานได้ไหม ก็พูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ แต่มันมีอยู่ในหนังสือการล่าแม่มดในศตวรรษที่ 1600 โดยตำนานกล่าวว่ามันเป็นมือที่ถูกตัดออกมาจากอสูรกาย แล้วนำมาเป็นเครื่องราง ซึ่งแบบมันฮิตที่อังกฤษมากเลยนะ คือแล้วมันมีคนทำจริงๆนะ ก็คือใช้อดีตนักโทษอะเอามาตัดมือทิ้ง แล้วเอามือเนี่ยที่ยังแบบสดๆอยู่ใช่ปะเอามาดอง แล้วก็ตากแห้ง เสร็จก็คือใช้ได้เลย ทีเนี้ยวิธีการใช้ของมันนะคือ สมมุติว่าเราอ่ะจะขึ้นบ้านใครใช่ปะแบบพวกอาชญากรอะไรเงี้ย ก็จะใช้มือเนี้ยในการบอกว่าแบบคนในบ้านหลับหรือยัง ถ้าเกิดคนในบ้านอ่ะหลับไปแล้วมันจะมีไฟขึ้นที่แบบนิ้วหนึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดคนในบ้านหลับไปกี่คนมันก็จะขึ้นไฟทั้ง 5 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเครื่องรางเนี้ยใช้สามารถแบบปลดล็อกประตูได้ คือเอาไปใช้ในเชิงที่มันแบบไม่ดีอะนึกออกไหม ต่อมาถ้าเกิดใครเป็นผู้ครอบครองแล้วเกิดว่าขโมยเครื่องรางนี้ไปอ่ะ หนึ่งในนิ้วมือเนี่ยจะมีไฟลุกขึ้นมา ในปี 1797 เนี่ยมีคนใช้เครื่องรางนี้ด้วยนะในการย่องเบา คือจะพูดง่ายๆว่าไอ้เครื่องรางเนี้ยมันเอาไว้หาแบบพวกสมบัติอะไรเงี้ยตามความเชื่อนะ แล้วปี 1935 มันก็คือมีมือจริงๆนะ ถูกแบบพบอยู่ในกระท่อมอันนึง คือเขาเชื่อว่าเป็นเครื่องรางแล้วตอนหลังเขานำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์ที่อังกฤษ ทีเนี้ยหลายคนน่ะเขาก็เลยเชื่อว่าแบบ Bella เนี่ยอาจจะถูกตัดมือไปทำพิธีกรรมก็ได้ เพราะว่ามือข้างหนึ่งของเธอหายไปอาจจะเป็นสายลับของประเทศเยอรมันนะที่ถูกส่งตัวมาที่ประเทศอังกฤษในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่2แต่ทฤษฎีเนี้ยก็ถูกตัดไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับตัวเธอเลย อีกทฤษฎีหนึ่งเหมือนกันก็คือมี spy อะนะหรือว่าสายลับชาวเยอรมันเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยเป็นผู้ชายเขาคือมาโดดร่ม ก็คือส่งตัวมาทำภารกิจอะนะแต่ตอนที่โดดร่มลงมาแล้วดันขาหัก ทีนี้ก็เลยโดนจับ แล้วทีเนี้ยตอนที่เขาเจอคนเนี้ยเขาก็พบว่าในกระเป๋าว่ามันมีรูปหญิงสาวคนนึง แต่ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นดารา ซึ่งมีสัดส่วนสูงประมาณ5ฟุต10นิ้ว มันก็ไม่ค่อยตรงกับ Bella เท่าไหร่ใช่ไหม แล้วตอนหลังมาก็คือหญิงสาวคนนี้ถูกพบว่าสู่ขีดที่โรงพยาบาล ก็คือตัดไปว่าไม่ใช่คนนี้แน่นอน และอีกอันนึงก็บอกว่า Bella เนี่ยอาจจะเป็นแบบหญิงขายบริการ เพราะว่ามันมีผู้หญิงคนนึงอะคือแบบเป็นขายบริการเหมือนกัน แล้วก็หายตัวไปเมื่อประมาณ3ปีก่อน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้หายไปไหน แต่อันเนี้ยคือเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบพิธีกรรม เพราะว่าตอนที่เขาเจอมือที่กระท่อมหลังหนึ่งอะปี 1935 มันก็ไม่ได้ต่างกับปี 1943 เท่าไหร่ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่คอตกเธออาจจะแบบเอาไปทำเครื่องรางก็เป็นไปได้นะ